เชื่อดำดง
แล้วดำดงมาทำอะไรที่นี่
มาหาแฟน น้องไม่ต้องตกใจพี่เป็นคนเสียงดังนี่แหละ
แล้วดำดงเจอแฟนหรือยัง แล้วดำดงอายุเท่าไหร่
สามสิบเอ็ด
อ้าวสามสิบเอ็ด
อายุไม่เท่ากันใช่ไหม อายุมันเป็นยังไง
มันมันก็ดีแล้วไงชอบพอดีว่า
เดี๋ยวรักพี่สักหน่อยทำไมฉากนี่มันเป็นฉากหวาดเสียว
ฉากเสียงตายก็ฉากเสียงตาย
ชอบคนแก่กว่าอยู่แล้ว
นี่ แต่เขายี่แปดแต่เขาแก่เดือนเอง
ชอบ
แล้วใครอายุเท่ากัน
ไม่มีไม่เท่าแล้วยี่สิบเก้าเพิ่งผ่านวันเกิดมา
น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย แปดอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเมื่อไหร่
เมื่อมกราครับ
ถามมายี่สิบเก้าเมื่อไหร่
มึงจะเสียงดังถึงแห้งพรุ่งนี้เป็นคณะสอนรับที่วิเชียรนะ
แล้วมึงใส่สบายยามันต้องยาโมออกศึก เอาไปต้องไปฆ่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเจอกูจนได้เดี๋ยวนี้
ไม่รู้เหรอ
อืม
เออ
ให้มันดีๆนะซักก็ไม่ง่ายเด้อ
ว่าอย่าเล่นมุกนี้เลยดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่
ทำไมจ๊ะ
นี่กูมาจริง
อะไรแล้วมันยังไงจ๊ะมันยังไง
เดี๋ยวแม่แม่อะไรสดเข้าใจผิดเดี๋ยวหาว่าเราแบบอย่างนู้นอย่างนี้อีก
ไอ้ตั้มมึงมาดิ
อยากจะ
เมื่อกี้ใครบอกใครอายุเท่ากัน
เออนี่เขาพี่พี่อยู่แถวไหนแถวนี้หรอประมาณ
พรุ่งนี้ผมออกค่ารถพี่ไปโคราชไม่ได้เล่นมุกนี้อีก
ไม่ต้องไปแล้ว คันนี้มึงให้ไปอีกเหรอ กูจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้อีกชวนเขาไปอีก
พี่เอาประชาชนมาดูดิว่าพี่อายุยี่สิบแปดจริงป่ะ
น้องนานแล้วน้องต้องดูจนจบการแสดงเลยนะเชื่อพี่เดี๋ยวมันจะมีฉากสยองขวัญ
มีเหรอเรื่องนี้มีเหรอ
มีกูเสริมตะกี้นี่
ไม่ใช่ให้น้องมาดูจนจบไปเลยเขาจะได้รู้ว่าตอนเลิกอะพี่เป็นแฟนกับใคร
เอาน้องยังไม่รู้อีกเลยเล่นขนาดเนี้ย น้องยังไม่รู้อีกเลย
รู้แล้วน้องพี่เป็นแฟนใคร เออแค่นี้จบ
พี่จัดการเรื่องนี้ไม่ต้องถึงน้องกับพี่จัดการ
พอแล้วไม่เล่นมุกแบบนี้ละ
ว่าไง แล้วเล่นลิเกต่อ เอาเอาเอา เล่นที่มันสมจริงสมจัง
เออวันนี้ดำดงแต่งตัวสวยจังเลย
ทำไม
เออทำไมต้องใส่สบายสีส้มด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่
เออ
ทำไมไม่ใส่สีชมพู
เพิ่งจะชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งจะชอบสีชมพู
งานที่แล้วเห็นใส่สีชมพูแล้วสวยไง
เพิ่งจะชอบ
เอาอีกแล้ว ไอ้เติ้ลมันให้
ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่เป็นฉากที่มันที่มันปิดก่อนได้เดี๋ยวมันเลือดสาด
ไอ้เติ้ลมันไม่พูด ไอ้เติ้ลมันให้พูด
ดูดูดูนี่กับใครดูด้วยเคยฟังเพลงนี้ไหมสาวน้อยสาวใหญ่เป็นใจมารักกันถ้าใครรักจริงไม่ได้จริงจริงแต่คุณตาเฉยน้องเราไปฟังดู
เป็นผมมาตั้งนานนึกสงสารหัวใจโอ้โหผู้ชายที่หัวใจเขียวแค่เป็นโสดนานปีแต่ยังไม่มีพอแฟนโอ้ยพระคุณแม่เนี่ยขาดแค่นั้น
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนร้องว่าไม่มีแฟนเมื่อกี้ร้องว่าไม่มีแฟนคำว่าไม่มีแฟนโคตรเน้นเลย
ใช่
โคตรเน้น
โอ้ไม่ใช่เลย
โคตรเน้น
ไอ้เติ้ลมันให้ร้อง
โคตรเน้น
โอ้ย
โคตรเน้น
โอ้ยเติ้ลให้กูเล่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดราม่าลงกูอีกแม่แม่ทางไหนสดครับผมยังรักน้องนุ่นมากๆนะ
นี่
มันก็แค่เป็นการแสดงดำดงจะมาทำอะไรที่นี่
อย่ามาแต่ต้องตัวข้า
ทำไมวันนี้ดำดงเล่นตัวด้วยล่ะ
ข้ามาหาแฟนข้า
เราหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
ปล่อยออกไปซะ ได้เราจะหันไป
โอ้ไม่หนีครับวันนี้
เจ็บเจ็บ
ไอ้จริงๆเราต้องหนี
ที่ผ่านก็มีปัญหาอยู่ไง
หนีก่อนดิ
เคลียร์ก่อนดิ
หนีไปเร็วมันต้องหนีมันต้องหนี มันต้องหนี
มันเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเล่นเกมให้ความสุข เฮ้ยน้อง
แล้วหนีเลย
ใช่เนี่ยดำดงเอ้าจะหนีก็หนีได้เลย หนีได้เลย
น้อง
หนีไม่หนีหรอ
หนีทำไม
หนีได้เลย
มึงไม่ตามล็อกสิ
หนีหนี
มึงไปดิ
โอ้ย
ไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นการแสดงที่เกมมันต้องเล่นไป
ใส่สบายสิใส่สบายชอบชอบทำไมดี
ใช่ มันเป็นมุกมันเป็นมุกจะบ้าไงไม่มีอะไรหรอก
ตายมาก
ไม่